พาคุณผู้ชมสลับไปดูสถานการณ์น้ำในต่างประเทศกันหน่อยนะคะ มีเหตุการณ์น้ำท่วมฉับพลันค่ะ ทางพื้นที่ตะวันตกของโบลิเวีย ซึ่งส่งผลกระทบให้มีดินถล่มและมีบ้านเรือนถูกน้ำซัดพังหลายหลังทีเดียวค่ะ นี่เป็นภาพวินาทีที่บ้านที่อยู่ริมแม่น้ำเอลโชริโตพัดถล่มลงมาหลังจากฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องในกรุงลาปาสของโบลิเวีย ส่งผลให้ระดับในแม่น้ำแห่งนี้ที่อยู่ทางตะวันตกของประเทศเพิ่มสูงขึ้นจนกระทั่งเอ่อล้น ซึ่งส่งผลให้เกิดน้ำท่วมและดินถล่ม นอกจากนี้น้ำยังได้ไหลเข้าท่วมบ้านเรือนรวมทั้งโรงเรียน สะพานพังถล่ม และรวมทั้งถนนหลายสายค่ะใช้การไม่ได้ เจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่เข้าช่วยเหลือประชาชนที่ติดค้างตามบ้านเรือน แต่การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่เป็นไปด้วยความยากลำบาก เนื่องจากสะพานและเส้นทางต่างๆนั้นถูกน้ำท่วม จึงทำให้การสัญจรเข้าไปในพื้นที่ยาก อย่างไรก็ดีค่ะ ขณะนี้ยังไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตจากเหตุการณ์น้ำท่วมดังกล่าว โดยคาดว่าจะยังมีฝนตกหนัก ซึ่งจะทำให้เกิดน้ำท่วมและดินถล่มอีกหลายพื้นที่ในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ
ครับ